From now on my heart for you จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ เป็นนิยายรัก ดราม่า แนวแฟนตาซี นิยายเรื่องนี้ขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเป็นนิยายที่สั้นยาวขึ้นอยู่กับความสะดวกในแต่ละวัน ในการแต่งนิยายของแอดเองนะครับ เพราะฉะนั้น ฝากนิยายเรื่องนี้ด้วย อี พี นี้เป็น อี พี ศูนย์ เป็น อี พี ที่จะแนะนำเกี่ยวกับบทอินโทรของนิยายเรื่องนี้ เชิญรับฟังได้แล้วครับโลกที่ผมอยู่ มันเต็มไปด้วยการต่อสู้ โลกที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ระหว่างมนุษย์ธรรมดา กับพวกครึ่งมนุษย์ ผมชื่อโบจุนครับ ผมเป็นครึ่งมนุษย์ มนุษย์ธรรมดาที่ใช้ชีวิตแสนจะธรรมดา มันก็ไม่ต่างอะไรจากผมที่พยายามจะใช้ชีวิตให้ธรรมดาเฉกเช่นมนุษย์ แต่ชีวิตมันช่างยากเหลือเกิน เพราะพวกครึ่งมนุษย์นั้นมีสัตว์เทวศักดิ์สิทธิ์ประจำกายที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่เพศกำเนิดของตัวเอง แบ่งออกตามพลังชีพของแต่ละตระกูลมีทั้งพวกที่แข็งแกร่งสุด และอ่อนแอสุด แล้วคุณลองคิดดูสิว่า ผมเป็นพวกครึ่งมนุษย์ประเภทไหน รู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมชีวิตของผม ถึงได้ยากยิ่งเกินกว่าใคร มีเพียงพวกที่แข็งแกร่งสุดเท่านั้นแหละ ถึงจะมีชีวิตอยู่รอดและประสบความสำเร็จในทุกด้าน ผม มันเป็นพวกที่อ่อนแอ ร่างกายอ่อนแอยังไม่พอ จิตใจก็ยัง อ่อนแอแถมยังโง่งมอีกต่างหาก จริงเหรอ ที่ใครๆก็บอกว่า คนอ่อนแอ ในที่สุด ก็จะตายลงไป ผมหวังแค่ว่า จะมีใครสักคน ปกป้องผม ผมที่อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ พวกที่แข็งแกร่งสุด และผมที่อ่อนแอสุด ไลออนดากอน คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือเขา คุณจะปกป้องผม จริงเหรอครับคุณคราม อีกหนึ่งหมื่นปีข้างหน้า จะยังมีเรา มันจริงเหรอครับจบลงไปแล้วนะครับกับ อี พี ศูนย์ ของนิยายเรื่องใหม่ของแอด ชื่อเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณ ฝากติดตามผลงานนิยายเรื่องนี้ของแอดด้วยนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอน เป็นแนวแฟนตาซี อยากให้ทุกคนลองฟังแนวใหม่ๆบ้าง รับรองว่าสนุกครบรสจริงๆ จะเรียกทั้งเสียงหัวเราะ น้ำตาและก็รอยยิ้มจากทุกคนแน่นอนครับ แอดเชื่อว่าทุกคนจะต้องหลงรักโบจุน แล้วก็ครามในนิยายเรื่องนี้แน่นอนเลยครับ ฝากด้วยนะ